มาทำกูช้ายก้วยแสนอร่อยกันค่ะ น่ากินมาก เตรียมแป้งพร้อมใส่น้ำเดือดจัดลง คนจนกระทั่งเนื้อแป้งและน้ำนะซึมเข้าด้วยกัน พักเขาไว้จนกระทั่งเนื้อแป้งเย็นเลย จากนั้นเราโรยแป้งส่วนที่ 2 ลงไป พร้อมน้ำมัน นวดนวดนวดจนกระทั่งตัวแป้งและส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีจนเนื้อเนียนเลยนะ จากนั้นเราค่อยๆแตะน้ำ ค่อยๆแตะ ค่อยๆแตะ แป้งติดมือเมื่อไหร่แตะน้ำ แป้งติดมือเมื่อไหร่แตะน้ำ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆ นวดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำหมด เนื้อแป้งกดแล้วจมเป็นแก้มบุ๋มค่ะ พักแป้งอีก 20 นาทีนะคะ จากนั้นเราโรยแป้งนวล นำแป้งออกมาแบ่งใหญ่เล็กตามชอบ นำแป้งออกมารีดทีละก้อน ห่อไส้ตามชอบเลยค่ะ นี่เป็นไส้หัวไชเท้าอร่อยมาก ค่อยๆจับจีบไปช้าๆ พร้อมแม่นันเห็นไหม ค่อยๆจับ ค่อยๆจับ จนสุดปลาย มาห่อไส้อื่นกันต่อค่ะ ไส้กุ้ยช่ายเหมือนเดิมเลยค่ะ ห่อเสร็จปุ๊บ เราคว่ำขนมลง จากนั้นนำลงนึ่งเลยค่ะ เพียง 8-10 นาทีเท่านั้นนะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราทาหน้าขนมด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวนะ อย่าลืมรองลังถึงด้วยใบตองนะ โอ้โห หอมกรุ่นเลยค่ะ มาดูเทคนิคการทำแป้งขั้นตอนแรกนะ หลังจากเราเตรียมแป้งผสมน้ำเดือดจัดลงไปแล้วนะ เราจะใช้พายคนจนกระทั่งเนื้อแป้งและตัวน้ำนะซึมเป็นเนื้อเดียวกัน เราจะไม่ให้เหลือแป้งเลยนะ น้ำและเนื้อแป้งจนเป็นเนื้อเดียวกัน และที่สำคัญนะ ใช้ภาชนะเทฟลอน หลังจากนั้นเนี่ยเราจะพักแป้งไว้ พักไว้จนเย็นเลยค่ะ จนเย็นสนิทเลย คือไปทำอะไรเพลินๆ แล้วค่อยกลับมาดูแป้งได้เลย จะเป็น 3-4 ชั่วโมง 5-6 ชั่วโมงได้ทั้งนั้นนะ ขอแค่ให้แป้งเย็นตัวดี เราจะไม่ทำขณะที่แป้งยังร้อน หรือแม้กระทั่งยังอุ่นๆอยู่ เทคนิคที่ 2 ขณะที่เราใช้ตัวน้ำพรมลงบนตัวแป้ง เราจะค่อยๆพรมน้ำ เราจะไม่เทน้ำพรวดลงไปเลยนะ ถ้าเทน้ำลงไปทั้งหมดเนี่ย ปัญหาเกิดแน่นอนค่ะนะคะ เชื่อแม่นัน ค่อยๆพรม แป้งติดมือเมื่อไหร่ พรมน้ำ แป้งติดมือเมื่อไหร่ พรมน้ำ เราจะไม่ใส่เกิน ค่อยๆใส่จนกระทั่งน้ำหมด แล้วแป้งจะออกมาลักษณะนี้ แล้วเราจะห่อกูช่ายได้สนุกที่สุดนะ ไม่ยากเลยค่ะ ทำตามที่แม่นันบอกนะ ลองทำดูนะคะ